สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี เป็นว่ากกตสามารถจัดการรับสมัครนะครับผู้ที่สมัครลงสมัครรับเลือกตั้งนะครับเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสัดส่วนบัญชีรายชื่อได้นะครับเพราะว่าระบบบัญชีรายชื่อนั้นก็ส่งตัวแทนไปแล้วก็สมัครนะครับเจ้าตัวไม่ต้องไปอันนี้ก็เป็นตามกฎกติกาทุกครั้งอยู่แล้วปัญหาถ้าจะมีขึ้นก็จะมีขึ้นในกรณีของสสเขตนะครับซึ่งอาจจะต้องไปปรากฏตัวเองหรือไปสมัครด้วยตนเองนะครับต้องมีสสเขต หรืออย่างน้อยตัวแทนเข้าไปสมัครนะฮะสำหรับแต่ละบุคคลเองซึ่งอาจจะเป็นปัญหาเหมือนกันนะครับในวันที่จะมีการรับสมัครอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดกกตตั้งใจทำงานแล้วก็มี การประสานความร่วมมือจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ย ไม่ว่าจะใช้พื้นที่ของสนามกีฬาเหมือนเดิมที่ทำในวันนี้หรือไปใช้พื้นที่ของหน่วยงานราชการอื่นๆนั้นก็สามารถทำได้นะครับคือมวลชนที่เข้ามาล้อมเนี่ยไม่ได้มีจำนวนมากนะฮะ ความเข้าใจผิดคือมวลชนมีจำนวนมากแล้วก็ ไม่สามารถทำงานได้ไม่ใช่มวลชนมีจำนวนไม่มากนะฮะถ้าตำรวจและทหารมาช่วยรักษาความปลอดภัยนะครับตรึงกำลังดีๆเนี่ยนะฮะ คนที่เข้าไปสมัครก็เข้าไปได้นะครับแล้วก็กกตสามารถทำงานได้เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของการ ประสานงานนะครับให้ทุกภาคส่วนนั้นร่วมมือกัน มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดในวันนี้ในเชิงเปรียบเทียบเนี่ยคุณสุเทพ เทือกสุบรรณ ก็ได้พยายามเปรียบเทียบเองว่าเขานั้นทำการยึดอำนาจด้วยพลังของประชาชนด้วยมวลมหาประชาชน นักวิชาการที่ไปขึ้นเวทีก็พยายามเปรียบเทียบว่าคุณสุเทพตอนนั้น ได้ทำการยึดอำนาจด้วยพลังของประชาชนคล้ายๆกับเวลาที่มีการทำรัฐประหาร รัฐประหารครั้งล่าสุดก็คือพลเอกสนธิบุญยรัตกลินลากรถถังออกมาแล้วก็ทำการยึดอำนาจนะฮะ สิ่งที่ผมนั่งคิดอยู่ในใจแล้วก็เป็นสิ่งที่ เป็นอคติที่มีอยู่ในใจแล้วก็ผมเพิ่งค้นพบสิ่งนี้เจอก็คือว่า ตอนที่ทหารยึดอำนาจตอนนั้นเนี่ย ช่วงแรกผมก็ไม่ยอมรับแต่ผ่านไปสักวันสองวันผมรู้สึกโอเค รับได้เพราะว่าการทำรัฐประหารในเมืองไทยเนี่ยมันมันก็เกิดขึ้นบ่อยมันมีความชอบธรรม ทางวัฒนธรรมประเพณีในการปฏิบัติที่ทำให้การทำรัฐประหารด้วยทหารนั้นเป็นสิ่งที่ ยอมรับได้ หลายคนก็นั่งเปรียบเทียบกันดูในรอบนี้ว่าสิ่งที่คุณสุเทพทำเนี่ยความที่ทหารไม่ได้ทำ ความที่ทหารไม่ได้ช่วยลงมือทำแล้วก็ไม่มีองค์กรหรือมีสถาบันที่มีวัฒนธรรมประเพณีในการทำรัฐประหาร เข้ามาแบ็กคุณสุเทพเนี่ย สิ่งที่คุณสุเทพทำในรอบนี้ก็เลยไม่ประสบความสำเร็จก็คือไม่มีความชอบธรรม นะ ผมคิดว่าเปรียบเทียบแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นการเปรียบเทียบที่ผิด เพราะว่าเอาตามหลัก นะที่สมบูรณ์กว่าเนี่ยการทำการปฏิวัติด้วยประชาชนเนี่ย นะ มีความชอบธรรมมากกว่าการทำการปฏิวัติ ด้วย กองทัพซะอีก นะเพราะฉะนั้นผมมานั่งคิดไปคิดมา คือพูดง่ายๆคือไม่ควรจะยอมรับการทำรัฐประหารตั้งแต่สมัยของพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินแล้ว คือถ้าจะบอกว่าสิ่งที่คุณสุเทพ เทือกสุบรรณทำในรอบนี้เนี่ยนะฮะเป็นมวลมหาประชาชนที่มีจำนวนไม่มากเป็นเสียงข้างน้อยของประเทศแล้วพยายามยึดอำนาจแล้วยึดอำนาจไม่สำเร็จเนี่ยแล้วก็ไม่มีความชอบธรรมอันนี้ก็พูดถูก แล้วเพิ่มเติมเข้าไปอีกถ้าย้อนกลับดูในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จำนวนคน จำนวนคนที่สนับสนุนการทำรัฐประหารในครั้งนั้น และผู้ทำรัฐประหารในครั้งนั้นถ้าวัดจำนวนแล้วก็ไม่ใช่เสียงข้างมากในแผ่นดิน ก็ยังเป็นเสียงข้างน้อยอยู่ดี บังเอิญพอมีรถถังในมือ พอมีสื่อในมือ นะฮะ แล้วมีจังหวะทางการเมืองในมือเนี่ยแล้วบังเอิญนายกไม่อยู่ในช่วงนั้นมันก็เลยสามารถทำการยึดอำนาจได้ บทเรียนในรอบนี้ที่ผมค้นพบก็คือว่าถ้าเกิดผมจะมีอคติกับม็อบมวลมหาประชาชนเสียงข้างน้อยพยายามยึดอำนาจผ่านการนำของคุณสุเทพ เทือกสุบรรณในรอบนี้ผมก็ควรจะไม่ยอมรับการทำรัฐประหาร ของพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เหมือนกันถึงแม้ว่าตอนนั้นมีกองทัพปิดเกมทำให้ นะเพราะฉะนั้นมันเป็นข้อแตกต่างที่ไม่ควรจะเป็นข้อแตกต่าง องค์รัฐาธิปัตย์คุณสุเทพ เทือกสุบรรณไม่ได้ผงาดขึ้นมาเป็น และพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินในครั้งนั้นก็ไม่ควรที่จะรับการปล่อยให้ขึ้นมาเป็นรัฐาธิปัตย์ ตั้งคนนู้นตั้งคนนี้ได้ ในประเด็นที่เกี่ยวกับการทำรัฐประหารการทำกบฏจากประชาชนเนี่ยหรือการทำยึดอำนาจจากประชาชนที่เราเห็นในรอบนี้เนี่ยความพยายามที่ทำอย่างนี้เนี่ยมันบ้าๆบอๆพอๆกับการที่อยู่ดีๆสมมติในสหรัฐอเมริกาประธานาธิบดีบารักโอบามาถูกยึดอำนาจ ด้วยนายทหารที่ไม่พอใจ ยกตัวอย่างสมมติ พลเอกเดวิดพาเทรียสพลเอกมาร์ตินเดมซี่ นะฮะ พลเอกสแตนลีย์แมคคริสตัลอยู่ดีจัดกำลังยึดอำนาจบารักโอบามา มันจะเป็นโจ๊กขนาดไหนมันจะเป็นโจ๊กทั้งเละเทะด้วยทหารทุกคนที่ทำก็เละแล้วก็เป็นเรื่องตลกด้วย นะฮะมันเป็นสิ่งที่ โดยวัฒนธรรมประเพณีเขาไม่ทำกันโดยตามกฎหมายก็ไม่ทำกัน นะเพราะฉะนั้นในรอบนี้ผมนั่งดูไปดูมายังไงยังไงมันก็มันก็เป็นเรื่องตลกถามว่าทำไมสื่อต่างชาติเขาไม่สามารถเป็นกลางกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรอบนี้ได้เนี่ยเพราะว่าสื่อต่างชาติเนี่ยเขามองโลก ผ่านเลนส์ที่มีกฎกติกาที่เป็นอยู่ที่มีระบบประชาธิปไตยที่มันมีกฎเกณฑ์มีการเคารพเสียงของประชาชนในการเลือกตั้ง ถ้าเขาเห็นข่าวอย่างเมืองไทยในรอบนี้มันก็ตลกพอๆกับสมมติในอเมริกาเขาต้องรายงานข่าวอย่างเงี้ยพาเทรียสเดมซี่แมคคริสตัลยึดอำนาจโอบามา มันตลกพอๆกันกับอยู่ดีๆสุเทพ เทือกสุบรรณจะเอาประชาชนกลุ่มหนึ่ง สามแสนคนในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ใช่ล้านสองล้านสามล้าน สามแสนคนในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วประกาศยึดอำนาจ มันบ้าๆบอๆพอๆกันนะฮะ ให้ดูหนังสือพิมพ์นิดนึงนะฮะ Post Today ก็เคยพูดไว้แล้วว่า Post Today คือ the Post คือ the New Nation ผมไม่รู้ว่าพาดหัวอย่างนี้เนี่ยพาดหัวไปเพื่ออะไร นับล้านเมินเลือกตั้ง ทำไมคุณไม่เขียนบอกว่า นับสามสิบล้านรอเลือกตั้งอยู่ คนหลายสิบล้านคนเขารอการเลือกตั้งอยู่ คนหลายสิบล้านคนเขารอการเลือกตั้งอยู่ทำไมคุณพาดหัวว่านับล้านเมินเลือกตั้ง เพื่อความเป็นกลางของ Post Today ผมขอเห็นการพาดหัว พรุ่งนี้ ว่านับ หลายสิบล้านรอเลือกตั้ง ถ้าคุณเป็นหนังสือพิมพ์ที่มีความเป็นกลาง และผมเชื่อว่า Post Today เป็นหนังสือพิมพ์ที่มีความเป็นกลาง Post Today ไม่ใช่แนวหน้าไม่ใช่ไทยโพสต์ ไม่ใช่ผู้จัดการ Post Today มีความน่าเชื่อถือสูงกว่านี้ ถ้าคุณพาดหัวนับล้านเมินเลือกตั้งคุณพาดหัวพรุ่งนี้ ว่าหลายสิบล้านรอเลือกตั้ง คุณต้องแฟร์ต่อประชาชน อันนี้แย่มาก ส่วนเนชั่นเขาจะทำยังไงผมก็ไม่ว่าอะไรผมแซวเนชั่นเนี่ยเพราะว่าเนชั่นเขาเอ็นเอียงไปจนพนักงานที่เป็นเสื้อแดงเขาหนีออกจากบริษัทหมดแล้วเนี่ยนะหรือค่อยๆออกมาหมดเนี่ยนะฮะ ให้กันไปเกือบเกือบเต็มหน้าเลยนะฮะผมก็งงอุตส่าห์คิดว่าคมชัดลึกเขาพับหน้าแบบใหม่ เปิดมา รูปเนี่ยพยายามจะบอกว่าอะไรไหมฮะพยายามจะบอกว่าเฮ้ย กองบรรณาธิการที่เลือกภาพนี้ อยากจะชี้ให้เห็นว่าเฮ้ยมวลชนมันเยอะจริงๆ ที่เขากดดันเนี่ยกกตฟังบ้าง มวลมหาประชาชนเสียงข้างมากที่เหลือหลายสิบล้านคนเนี่ยหลายสิบล้านคนฟังบ้างเพราะว่าส่วนเนี้ย แสนสองแสนเนี่ยไม่อยากเลือกตั้ง ฟังเขาบ้างอีกสามสิบล้านคนฟังเขาบ้าง นะฮะนี่คือจุดยืนกองบรรณาธิการในการเลือกภาพนี้ ก็กรุงเทพธุรกิจ ปิดกรุงกดดันรัฐ เขาไม่ได้กดดันรัฐรัฐยุบสภาไปแล้วรัฐบาลรักษาการ ปิดกรุงเนี่ยเมื่อวานนี้วันวันอาทิตย์เนี่ย ตบปากประชาชนสามสิบกว่าล้านคนที่รอเลือกตั้งอยู่เคยคิดอย่างนี้บ้างไหมฮะ รัฐบาลยุบสภาไปแล้ว ความเป็นกลางของสื่อสำคัญเพราะว่า ตอนนี้ผมเจอคนเยอะและเสียงส่วนใหญ่คุยกับผมอยากเลือกตั้งกันหมด แต่ต้องแอบกระซิบให้ผมฟังบอกว่าปลื้ม พี่เบื่อพวกนี้จริงๆพี่ทนไม่ได้แต่พี่ไม่อยากพูด แต่ถ้าพี่พูดไปเนี่ยพี่จะถูกกล่าวหาว่า พี่ ช่วยทักษิณ หรือเป็นขี้ข้าทักษิณ แต่พี่อยากเลือกตั้ง นั่นคือเสียง ที่เป็นใหญ่ที่สุดในแผ่นดินไม่ใช่เสียงส่วนนี้ที่อ้างว่าเป็นมวลมหาประชาชนฟังผมไว้